สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นเมืองโอไฮโอใน Melon Playground นะครับว้ายฉันตกมาจากที่ใดเนี่ย ฮะ ว้าย เอ้าทำไมฉันไม่เป็นไรเนี่ยฉันลงมาที่ อเมริกาแล้วมันคือรัฐอะไรเนี่ย โอ้ my god นี่มันรัฐโอไฮโอ โอ้ my god รัฐโอไฮโอ แต่มันคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ก็แค่ต้องต่อยกระจก เพื่อเข้าไปใช่ไหม ใช่ไหม ว่าละฝึกต่อยฝึกต่อยกระจกเพื่อมาโอไฮโอพอดีเลย ไอ้นี่ กระจกแตกครับผม ย่า โอเคเข้าไปแล้วล่ะ โอเคโอไฮโอมันไม่มีอะไรแปลกหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ ไม่ไม่ไม่อะไรวะ ตึกสร้างดีแล้วไม่ใช่ โอ้โหตึกดีมากเลยอ่ะ คนโอไฮโอ ตึกดีมากอ่ะ ตึกดีมากเลยอ่ะ โอ้ยมันดีได้ยังไง โอ้ยดีเหรอ มันไม่ดีเฟ้ยตึกบ้าอะไรเนี่ย โอ้ย ตึกบ้าอะไรเนี่ย เกิน โอ้ย บ้า ฮะเอ้าทำไมตึกหายไป เพื่อน ฉันขอทักทายนายหน่อยนะ นี่คือการทักทายของโอไฮโอ บ้าอะไรกันเนี่ย ฮะ บ้า แต่ฉันไม่เป็นไรด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันบ้าอะไรกันเนี่ย โอ้โหทางม้าลายดีแน่นอนคราวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ติดปีดเสียงบ้าอะไร ปีด ว้ายฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม อาม เดี๋ยวอืม ครับ เฮ้ย ห่างข้ามทางม้าลายก็หัดดูหัวจะโคกบ้างดิ ไปต่อเลยบิ๊ก บิ๊ก Skibidi Toilet มันบ้าอะไรวะเนี่ย เอ่อ มันไม่มีอะไรแปลกไปกว่านี้เลยใช่ไหม ใช่ฉันอยู่ทีวีแมนมันบ้าเนี่ยรัฐโอไฮโอฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รัฐโอไฮโอทำไมมันบ้าขนาดนั้นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครเขาขับรถบน บน จะอ่าใครเขาขับ ขับรถบนขับเรือบนถนนกันน่ะ ข้ามทางมาลายก็หัดดู ข้ามทางมาลายก็หัดดูเรือบ้างดี อ้ามามี่อ่ะ โอ้ my god มันจะมีอะไรแปลกไปกว่านี้มั้งเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช้แปลกๆ เพื่อนไปกันเร็ว โอ้พวกเราอยู่ในรัฐโอไฮโอมาตั้งนานแล้วดีใจจัง โอ้ทักทายเขาดีกว่าทักทายด้วยการชนนะเพื่อน ได้เลยได้เลย มันจะดีเหรอ ทักทายด้วยการยิงไม่ได้เหรอเพื่อน แต่ด้วยการชนนี่แหละมันเป็นยอดนิยมเลยนะตอนเนี้ยเดี๋ยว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 ทำบ้าอะไรเนี่ย ว้าว ว้ายว้ายว้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าอ้า โอ้ แล้วโอไฮโอนี่มันแปลกจริง โอเค โอ้ยเหนื่อยยัง โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย สวัสดีเพื่อน สวัสดี นายทำไมไม่พูดอ่ะ เอ๊ะ ไป เออ บ้าอะไรฟะเนี่ย ฉันจะกลับบ้าน ทางกลับบ้านฟรีครับทางกลับบ้านฟรีใครจะกลับบ้านบ้าง ผมผม อยากกลับบ้านใช่ไหม บ้านผมอยู่ไทย โอ้นั่นมันไกลมาก นั่นมันโอเคเดี๋ยวผมส่งตัวไปเอง บิ๊กสปีกเกอร์โยนเขาไปไทยซะว้าว ว้าวแต่ บาย เดี๋ยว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  ใครเขาขับสกูตเตอร์บนเครื่องบินใครเขาขับสกูตเตอร์กันเนี่ย เพื่อ เออ โอ้ย ถอยไปสิ เออ หัดดู บนเครื่องบิน บนสนามเครื่องบินก็หัดดูสกูตเตอร์บ้างดิ โอ้โห มีทางลงอันนี้เยี่ยมด้วย โอ้โห โอเคนี่โฮโนไฮโอไม่เจ็บเลยใช่ไหม นั่นไงเจอไปกัน โอ้โหโห โอ้โห ถึงแล้ววิ่งกลับบ้านกันเนี่ย โอ้โห ทางกลับบ้านนี้ดีเยี่ยมเลย โอ้ยฉันอยากกลับบ้านดีๆนี่มันใกล้ๆไทย ฮะ นี่มันลาวแล้วนี่นะ แต่มันก็อยู่ในรัฐโอไฮโอว้าวรัฐโอไฮโอเป็นทางนี้เลยเหรอเนี่ย อ่ะ อืม เฮ้ยเป็นรัฐโอไฮโออีกแล้ว ปีนึงจะถึงรัฐโอไฮโอไหมเนี่ย เกม เอ้ย จบกันกันไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดี